พลอย ไอ้พลอย
โอ้ไง
พลอย อยู่ไหนของมันวะ
โจรค่ะ โจรค่ะคุณเอมี่
โจรเหรอ
โจรคุณเอมี่ไม่ต้องตามไปหรอกค่ะมันอันตราย
เออจริงด้วย เธอเป็นไงบ้างอะมันทำอะไรเธอไหมแล้วมันเอาอะไรไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะมันค้นของตรงนั้นค่ะหนูออกมาจากห้องน้ำพอมาเห็นหนูมันก็วิ่งตลอดไปเลยค่ะ
เออ ไม่เป็นไรก็ดีละ แล้วทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย โอ้ย ไอเคนอะไอเคนอยู่ไหน
ไอเคน คือ
มันอู้งานอีกแล้วใช่ไหม
คุณเอมี่ คุณมี่ไปว่ามันเลยนะคะไอเคนมันทำงานหลายที่อะค่ะมันไม่ค่อยได้นอน
ฉันรู้ว่ามันทำงานหนักแต่มันจะกินแรงคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ ไอเคน ไอเคน
เฮ้ย ต้องขอโทษด้วยครับมาแล้วครับ
นี่หายหัวไปไหนมา ทำไมไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเองเลยปล่อยให้พลอยมันเฝ้าร้านคนเดียวได้ยังไงแกรู้ไหมเมื่อกี้มันมีโจรเข้าร้านมา
ฮะโจร ไหนพลอยบอกว่าพลอยจะ
เรารีบไปเช็คของดีกว่าคุณเอมี่เผื่อว่ามีอะไรหายเราจะได้แจ้งตำรวจไงคะ
จริงด้วย งั้นไปเช็คของก่อนนะ
ไอ้คินพูดมากนะ
หุย โจรปงโจรปล้นอะไรนะพลอยดูสิพี่โดนด่าเลยเนี่ย
อะไรไปบ้างวะ
ก็คุณเอมี่ดิเข้ามาพอดีฉันก็เลยต้องให้พี่อาร์มปลอมเป็นโจรวิ่งหางจุกตูดไปนู่นน่ะ
ดีนะไม่มีอะไรหายไป พอเธอกลับไปทำงานได้แล้วไป
ครับ
แต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยอย่าให้เห็นอีกนะ ใส่ขาสั้นมา
พี่อาร์ม พี่อาร์มอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่นี่จะพลอย
คุณเอมี่กลับไปแล้วพี่ทางสะดวก
จริงดิโหพี่นี่รู้ แน่ แล้วเขาสงสัยอะไรบ้าง
ก็ไม่นะ เราอะเนียนจะตายเราไปสนุกกันต่อนะพี่
แล้วเคนอะ
อ๋อไอเคนมันชิ่งไปรับจ็อบต่อแล้วอะไปเข้าร้านกันเถอะ
อุ้ย มาไหม
พลอย พอดีว่าวันนี้พี่มีธุระด่วนจริงนะแต่คุณเอมมี่เข้าร้านวันนี้ด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ
พี่ก็ลาไปสิ จะได้ไม่ต้องมีปัญหา
เฮ้ยจะบ้าหรือไงถ้าพี่ลาพี่ก็ไม่ได้ตังค์อะสิพลอยก็จะขาดรายได้ไปด้วยนะ
เคน เดี๋ยวฉันแทนเองเดี๋ยวเราสลับชุดกันอะแล้วให้พลอยบอกคุณเอมี่ว่าไม่สบายทีเนี้ยฉันคิดว่า คุณเอมี่คงไม่สงสัยหรอก
มันจะเสี่ยงเกินไปไหมพี่ ถ้าคุณเอมี่จับได้อะเราซวยกันยกแผงเลยนะ
พี่คิดดูแล้วอ่ะมันก็มีวิธีนี้แหละที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ อย่างน้อยเราก็มีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งวันไง นะพลอยนะนะนะให้พี่ทำเถอะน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 ะ
พี่ขอเถอะนะวันนี้พี่มีธุระด่วนจริงๆพี่ขอนะนะ
นะ
เออ ทำให้มันเนียนๆแล้วกันอย่าให้จับได้ล่ะ
โอเค
ขอโทษนะคะ ร้านเปิดไหมคะ
เปิดครับ คุณลูกค้าเชิญเลือกเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มได้เลยนะครับ
พนักงานใหม่เหรอคะ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ใช่ครับ <laughs> พนักงานใหม่ <laughs> เชิญครับ
เออ ขยันแบบนี้ค่อยคุ้มค่าแรงหน่อย เออพลอย พรุ่งนี้จะมีช่างมาติดกล้องวงจรปิดเพิ่มนะ
ติดกล้องวงจรปิดเหรอคะ แล้วแบบนี้พี่อาร์มมันจะแอบมาทำงานไงวะเนี่ย
ตกใจอะไรเนี่ย ก็ที่เคาน์เตอร์อะกับในห้องสต็อกมันไม่พอไง วันนั้นน่ะที่โจรมันขึ้นร้านเราอะ ฉันก็ไม่เห็นหน้ามัน ดีนะที่มันไม่ได้อะไรไป นอกจากหน้ากากที่ฉันเอามาแต่งวันฮาโลวีนอะหน้ากากไอ้โม่งอะจำได้เปล่า
ค่ะ จำได้แม้กระทั่งไอ้โม่งเลยเหรอวะเนี่ย
เอาเคน โต๊ะจะบางอยู่แล้วไปเช็ดโต๊ะอื่นไป แล้วมันเป็นอะไรของมันไม่พูดไม่จา
ไอ้เคนมันเจ็บคอค่ะคุณเอมี่พอดีว่าเมื่อวานมันไปรับจ็อบเป็นการ์ดที่คอนเสิร์ตอะค่ะแหกปากทั้งคืนเลย
อ๋อ เคน ไม่ไหวก็ลานะ วันนี้วันธรรมดาคนไม่เยอะหรอกลาได้
อ้าว เอมี่ วันนี้เข้าร้านด้วยเหรอ
แม่ มาก็ดีมาเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองสั่งเลยเอาอะไร
ไม่เป็นไรอะเกรงใจฉันแค่จะมาซื้อกาแฟเดี๋ยวก็กลับไปทำงานต่อละ
โอ้ยเกรงจงเกรงใจอะไรนี่ซื้อไปฝากน้องที่ออฟฟิศด้วยสิเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองยังไงก็คนกันเองอยู่แล้ว
ไม่ดีกว่าฉันว่านะถ้าสั่งกาแฟเยอะๆลูกน้องแกก็วุ่นวายพอดีเห็นว่าวันนี้เหลือกันแค่2 คนด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละสองคนมันทำไหวอยู่แล้วสั่งเลยเอาอะไรอ่ะ
ธุรกิจแกไปได้ดีอ่ะฉันดีใจด้วยนะ
<laughs> ขอบใจนะแต่กว่าจะลงตัวเนี่ยก็นานเหมือนกัน ดีนะน้องพนักงานสองคนนั้นอยู่กับฉันมานานช่วยแบ่งเบาภาระไปได้เยอะ
เออ แล้ว แกจ้างพนักงานใหม่มาทำไมอ่ะจะไล่คนที่ขี้เกียจออกเหรอ
พนักงานใหม่ แกเบอร์เล่าร้านฉันมีแค่พลอยกับเคนสองคน
แต่ เมื่อกี้นี้ตอนที่ฉันเข้ามาเนี่ยฉันเห็นพนักงานแกมี3 คนนะ ก็ คนชื่อพลอยกับชื่อเคนเนี่ยฉันพอรู้จักคุ้นหน้าอยู่แต่อีกคนไม่เคยเห็นเลยอะ
เฮ้ยฉันไม่เล่นนะเว้ยแกทำฉันกลัวแล้วนะ
เฮ้ยแกอย่าเวอร์น่ะกลางวันแสกๆจะเป็นผีได้ยังไง คนนี่แหละฉันยังยืนคุยด้วยอยู่เลย
หรอ ถ้าไม่ใช่ผี ก็ต้องมีคนโกหกแล้วล่ะ
ทำไมช่วงนี้คนเอมมี่เข้าร้านทุกวันเลยวะ
นั่นสิพลอยติดตั้งกล้องไม่พอนะ นั่งเฝ้าร้านอีกหรือว่า เขาระแวงในตัวพวกเราสามคนแล้วว่ะ
เคนอย่าพูดให้มันเป็นลางสิวะ
อุ้ยทำไงดีอะวันเนี้ยพี่รับจ็อบเฝ้าร้านปลาโป่งด้วยสิ ถ้าขืนไม่ไปอะโดนหักตังค์แน่ๆเลยอะ
นั่นน่ะสิ พี่อาร์มเนี่ยก็จะไม่มีเงินให้ยาไส้แล้วนะ คิดว่า เอางี้ไหม
โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเคนปวดท้องก็ไปเข้าห้องน้ำดิเสียงดัง
โอ๊ยปวดด้านขวาโอ๊ยย้ายมาด้านซ้ายแล้วอ่ะหมอช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เคน แกปวดขนาดนั้นเลยเหรอ แกไหวไหม ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมหรือว่าลางานสภาพไม่น่าไหวพลอยพาไปโรงพยาบาลหน่อย
ค่ะค่ะค่ะไอ้เคนค่อยๆนะค่อยๆ
โอ้ยพระสงฆ์องค์เจ้าเจ็บจังเลยอ่ะโอ๊ย
อยู่ๆเป็นอะไรวะเนี่ย
ไอเคนมันปวดไส้ติ่งค่ะคุณเอมี่ หมอเลยให้ลางานไปก่อนนะคะ
เออ ดีแล้วมันถึงมือหมอ ไม่เป็นไรหรอก เออ แล้วนี่ไอเคนมันต้องหยุดงานตั้ง2-3 วัน เธอจะอยู่ร้านคนเดียวไหวเหรอ
คุณเอมี่จำพี่อาร์มแฟนหนูได้ไหมคะ ให้พี่อาร์มมาแทนงานไอเคนสัก2-3 วัน
ไม่ ฉันเคยบอกเธอแล้วว่าฉันไม่อยากให้มีเรื่องชู้สาวในร้านฉัน ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาจีบแฟนเธอ แล้วเธอเกิดหึงหวงไปตบตีลูกค้า เฮ้ย แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว
แต่ฉันแยกแยะได้นะคะคุณเอมี่ ขอแค่คุณเอมี่ให้โอกาส
ไม่ก็คือไม่ ไปไป กลับบ้านไปพักผ่อนได้แล้ว วันนี้เธอเหนื่อยไปทั้งวันละ เดี๋ยวฉันอยู่เฝ้าร้านเอง
ค่ะ
พวงกุญแจคู่กับอาร์มเหรอ น่ารักดีนะ
อ๋อ ใช่ค่ะ คุณเอมี่อย่าแซวสิคะ หนูเขินนะ
เออ ฉันลืมบอกไปน่ะ ฉันจะไปต่างจังหวัดสัก2-3 วันนะ เธออยู่ร้านคนเดียวได้ใช่ไหม
คุณเอมี่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูอยู่คนเดียวไหวค่ะ
ฝากด้วยนะ
ฉันขอตัวนะคะ เจ้านายไม่อยู่ หนูล่าเริง
พี่อย่าเปลี่ยนบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วพลอย
เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงไม่ให้พวกแกสองคนทำงานที่นี่ด้วยกัน
คุณเอมี่
พลอย แกทำฉันผิดหวังมาก แกทำลายความเชื่อใจของฉัน แกโกหกว่าไอ้เคนมันไส้ติ่งแตก แถมยังแอบพาแฟนมาทำงานในร้านตั้ง2-3 วัน พอเวลาว่างเนี่ย ก็ทำตัวทุเรศทุเรศในร้านของฉันเหรอ คำสั่งของฉัน มันไม่มีค่าให้แกเชื่อฟังเลยหรือไง
คุณเอมี่ครับ ผมเป็นคนผิดเองนะครับ ผมไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับผมเลยอ่ะ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้
จะข้ออ้างอะไรเนี่ย ก็ฟังไม่ขึ้นทางนั้นแหละ ฉันไล่เธอออก
คุณเอมี่ ฉันขอโทษนะคะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้วอ่ะ ขอโอกาสให้ฉันอีกสักครั้งนะคะ
ฉันให้โอกาสแกมานานพอแล้วพลอย แต่แกก็ยังทำแบบเดิม กฎของร้านฉันเนี่ย ถ้าแกทำไม่ได้ แกก็ไม่ต้องอยู่ ส่วนไอเคน ฉันไล่มันออกไปแล้วเหมือนกัน คนที่ไม่ซื่อสัตย์แบบนั้นน่ะ ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเหมือนกัน
คุณเอมี่ ถ้าฉันไม่ได้ทำงานที่นี่ แล้วฉันจะไปทำที่ไหนล่ะคะ ฉันขอโทษนะคะคุณเอมี่
แกจำไว้นะ อย่าไปทำแบบนี้ที่อื่นอีก ออกไป บอกให้ออกไปไง หรือจะให้แจ้งตำรวจฮะ ออกไป